ดวงใหม่ตอนนี้เร็วๆนี้ไม่กี่วันนี้ ละครมนตรานาคราชจะรีรันทายในช่อง 5 เร็วๆนี้ก็ฝากติดตามด้วยรีบเป็น
คือ
วันนี้ โอ๊ยขอโทษ วันนี้กี่โมง ละครมนตรานาคราช 4 ทุ่ม on air ในคืนนี้ฝากด้วยนะคะ โดยลี่เล่นเป็น นางพญานาคีเหมือนเดิมค่ะ
อืม เป็นดาราสาวแล้วใช่ไหมคะตอนนี้
ดาราสาวท่านหนึ่งภูมิใจมาก
เออ
ถามเรื่องหนังพี่พศหน่อยเรื่องนั้นน่ะชื่อนั้นน่ะ
ค่าตัวแพงไหมคะ ค่าตัวแพงไหมคะ
ก็มันกำลังไต่เต้า
<laughs>
ลี่
มันกำลังไต่เต้าไปหา100 ล้านให้เจอให้ได้
ขอถามชื่อหนังที่พี่พศจะให้เราเล่นเรื่องนั้นน่ะชื่อมันน่ากลัวมากเลยเรา เออไม่ใช่เรื่อง
โคกะโหลก
โคกะโหลกเหรอ
เรารู้ไหม
ใช่
คะ
ว่ามันคืออะไรมันแปลว่าอะไร
มันแปลว่าอะไร
หนังผี
เออ
ความหมายคืออะไร เอากะโหลกออกเหรอ
คือเขาให้เล่นเป็นอะไรก็เล่น
เล่นได้หมดกะหรี่หนูยังเล่นเลย
อืม
รับทุกบทบาทเลยไหมคะ
รับทุกบทบาทค่ะให้เป็นผีเป็นกะหรี่เป็นอะไรก็ได้หมด
อืม
แสดงว่าเรื่องนั้นเราก็ยังไม่รู้ว่าเรื่องมันจะพูดถึงอะไรใช่ไหม
รีก็ยังไม่รู้เพราะว่า
แต่รับแล้ว
5 ปีที่ผ่านมาเป็นนางเอกค่ะ
เออ
เป็นนางเอกตลอดหลาย แต่ว่าไม่ได้โดดเด่น เป็นนางเอกเป็นคนดีไม่รอดค่ะ เป็นกะหรี่ปังค่ะ ขอยอม
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โคกระบือก็คือควาย
โขกกะโหลกเอาอย่างนี้โขกกะโหลกมันเป็นศัพท์ของกะเลย
กะโหลกก็คือกะโหลก
หนูเคยโคกะโหลกไหม
อืม
ไม่เคยคืออะไรอ่ะ แปลว่าอะไร
พี่อย่าผัว
พูดให้มันงงงหนูพูดงงหรือพี่พูดงง
อย่าผวนอ่ะเอาง่ายๆว่าอย่าผวน
ผวนแปลว่าอะไรรีพูดไม่เป็น โคกะโหลก
โคกันรวย
โคกะโหลก
อ่ะเออเข้าใจโคกะโหลกแค่นั้นแหละ
โขกกะโหลกย่อมาจากว่าโขก
โค
โขก
โค
โขก
โค
เออ
ไม่รู้เรื่องพูดอะไร
โข ก
เคยโขกไหม
โอ๊ย
ว้า
คือแบบว่าจะว่าไปก็4 ปีแล้วนะ คือรีบโสดมา5 ปี แต่ตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
อืม
รอรักรักไม่มา ตอนนี้ลี่จะพยายามเร่งทำงานหาเงินเพื่อไปเลี้ยงเด็ก
เออ
จะเลี้ยงเด็กให้ครบ 7 คน
เออ เอางี้แล้วพร้อมที่จะโขกกะโหลกไหม
อยากมากเลยนะ แต่ว่ามันไม่มีอ่ะ เอาเห็นสวยๆอย่างเงี้ย
เออ
มันแบบไม่มีกินนะ จะบอกให้
เออ ก็ถ้ามีโขกก็จะโขก
ก็อยากก็บอกแล้วไงว่าอยาก
เออ
อยากแต่ทำยังไงเล่า